พญาหงส์เรียนกีฬาโคราชนะครับ ก็ยังเป็นเกมที่ต้องลุ้นกันยาวๆครับแข้งต่อแข้งหมัดต่อหมัดเขาได้ถนัด โยกเข้าไปครับ โยกเข้าไป ดูครับคือทั้งคู่เนี่ย คือไม่มั่นใจไม่ออกอาวุธเลยครับรอให้ได้จังหวะจริงๆถึงจะออกครับจังหวะนี้พญาหงส์เสียบแล้วตั้งกำแพงคาครับ โอ้โหเก๋าเหลือเกินครับ อายุแค่17 ปีเท่านั้นเองนะครับ ดูครับฟ้าเชียงรายไม่เดินครับ ชิงจังหวะวางแข้ง พญาหงส์เดินเสียบเข่าแล้วครับ แม่นี่ครับ ชิงเหลี่ยมครับ ชิงจังหวะชิงไหวชิงพริบครับแข้งต่อแข้งดอกต่อดอก พญาหงส์ก็ไม่กล้าเดินผีผามเลยครับไม่กล้ามั่วครับ ค่อยๆโยกเข้าไปนะครับโอ้ยโดนแข้งซ้ายเอาซ้ายโต้คืนทันควันครับ ไม่ยอมเสียเปรียบเลยครับ เอาละครับ แบบนี้หนักใจกรรมการ3ท่านด้านล่างครับ โอ้โห กรรมการให้คะแนนครับเดี๋ยวมาลุ้นมีลูกถีบครับ ค่อยๆโยกเข้าไปครับพญาหงส์ ฟ้าเชียงรายนี่มั่นใจแล้วนะครับไม่เข้าครับ ส่วนพญาหงส์นี่ค่อยๆโยกเข้าไปนะครับ นี่ครับ ต่างฝ่ายต่างโยกครับ เดี๋ยวมาลุ้นคะแนนกันครับว่าแบบนี้เนี่ย เอาแล้วครับหมดยกสุดท้ายครับ โอ้โหเสียงเชียร์ดังกระหึ่มครับ
น้ำเงิน 48 นะครับ กรรมการชยานุชศรีประเสริฐให้ฝ่ายแดง 48 น้ำเงิน 49 เอาละครับมาลุ้นกันท่านสุดท้ายกรรมการณภัทรมาศสิริมาศ ให้ฝ่ายแดงฟ้าเชียงราย 48 พญาหงส์ 49 ผู้ชนะได้แก่มุมน้ำเงินครับพญาหงส์โรงเรียนกีฬาโคราชชนะไปไม่เอกแชมเปี้ยนด้วยนะครับยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยกับพญาหงส์โรงเรียนกีฬาโคราชตอนนี้บินสูงแล้วนะครับเพราะมีเข็มขัดแชมป์ด้วยครับโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับต่อยกันสนุกมากนะครับ นี่คือศึกเพชรนินเลดี้ไฟท์มวยไทยซุปเปอร์ไฟท์ครับททบ 5 HD1 กฎหมายเลข 1 ครับทุกบ่าย 3 วันอาทิตย์บ่าย 3 โมงครึ่งนะครับมอบใบเกียรติบัตรด้วย